สวัสดีครับ คุณผู้ชมและผู้ฟังทุกท่าน และวันนี้ผมมีหนังมาสปอย หนังมีชื่อเรื่องว่าปล้นเหนือเมฆ เมื่อหัวขโมยมือพการ และทีมงานระดับเซียน วางแผนโจรกรรมเหนือเมฆเพื่อขนส่งทองคำมูลค่า ห้าร้อย ล้านดอลลาร์ จากตู้นิรภัยในเครื่องบินที่ลอยอยู่บนความสูงกว่า สี่หมื่น ฟุต เรื่องราวจะสนุกและเร้าใจแค่ไหน เชิญรับชมรับฟังผมสปอยได้เลยครับเปิดเรื่องมาเราก็อยู่ในสถานที่แห่งหนึ่ง ซึ่งสถานที่แห่งนี้กำลังจะเปิดการประมูลงานศิลปะครั้งยิ่งใหญ่ และนี่คือไซรัสพระเอกของเรานั่นเองครับ ที่เขามาในวันนี้เขาไม่ได้มาประมูลแต่อย่างใดนะครับ เขาจะมาปล้นผลงานชิ้นโบแดงในงานนี้ แต่พวกตำรวจก็รู้อยู่แล้วว่าวันนี้จะเกิดการปล้น และนี่คือแกสเวล เขาคือหัวหน้าทีมในการดักสกัดการปล้นในครั้งนี้ แต่ตัวเธอนั้นก็คือนางเอกของเรื่องนี้ด้วยนะครับ และการประมูลก็ได้เดินทางมาถึงผลงานชิ้นสุดท้าย ซึ่งผลงานชิ้นนี้เป็นของ เอ็น เอ เขาได้มาร่วมดูการประมูลผลงานของเขาด้วย พระเอกก็ได้เสนอเงิน ยี่สิบ ล้านดอลลาร์ในการประมูลผลงานชิ้นนี้ และเมื่อจบการประมูล ทีมของพระเอกก็เริ่มทำการปล้น และทีมของพระเอกก็ได้เปิดสัญญาณเตือน เพื่อทำให้เกิดการโกลาหลในสถานที่จัดการประมูล พระเอกก็บอก เอ็น เอ ว่าตอนนี้สถานที่แห่งนี้ไม่ปลอดภัย เราไปโอนเงินบนเรือยอชต์ของผมดีกว่า ในขณะที่พระเอกกำลังพา เอ็น เอ ไปที่เรือยอชต์ นางเอกและพรรคพวกก็ได้ตามสกัดจับเรือของพระเอกแต่ก็จับพระเอกไม่ได้ เพราะทีมของเขาได้วางแผนในการปล้นครั้งนี้ไว้แล้ว และสมาชิกในทีมของพระเอกก็มีด้วยกันหกคนนะครับ คนแรกชื่อไซรัสเขาเป็นบอสใหญ่ คนที่สองคามิลล่าเขาคือนักบินนะครับ คนที่สามมีซอนทำหน้าที่แฮกเกอร์ คนที่สี่แม็กนัทงัดตู้เซฟ คนที่ห้าลุกวิศวกร และสุดท้ายเดนตันเจ้าแห่งการปลอมตัวนะครับพอมาถึงเรือ พระเอกก็ได้โอนเงินให้ เอ็น เอ แล้วเขาก็ชวน เอ็น เอ ฉลองเนื่องในการซื้อขายสำเร็จ พอเขาตื่นเช้ามา เอ็น เอ ได้เห็นตัวเองในข่าว และเนื้อหาในข่าวบอกว่า
เอ็นเอทได้หายตัวไปพร้อมกับผลงานของเขา
พระเอกก็บอกว่านี่แหละคือการสร้างมูลค่าเพิ่มของผลงาน เมื่อไม่นานมานี้เราเพิ่งจะลงขายผลงานของคุณในเว็บ ซึ่งเราขายได้กำไรไปแล้ว แปดสิบเก้า ล้านดอลลาร์ ภาพก็ตัดมาที่นางเอกนะครับ เขาได้จับสมาชิกของทีมพระเอกไว้ได้หนึ่งคน และผู้บัญชาการก็ได้เรียกนางเอกเข้ามาคุย เขาบอกว่าตอนนี้ทางเราต้องการตัวไซนัสให้มาช่วยปฏิบัติการลับในครั้งนี้ เพราะตอนนี้พวกยอร์เกนเซ่นกำลังคุยกับกลุ่มแฮกเกอร์ เธอชื่อเลไวทาน พวกเขาจะโจมตีเมืองด้วยน้ำมหาศาล และจะทำให้คนในเมืองล้มตาย ถ้าเขาทำสำเร็จยอร์เกนเซ่นก็จะสามารถขายหุ้นและสาธารณูปโภคให้คนทั้งโลกได้ และสิ่งที่เรารู้ตอนนี้ก็คือกลุ่มของเลไวทานต้องการให้พวกยอร์เกนเซ่นจ่ายเป็นทองคำมูลค่า ห้าร้อย ล้านดอลลาร์ เขาจะเคลื่อนย้ายทองคำด้วยเครื่องบิน แต่พวกเราไม่สามารถจับเขาได้ เพราะพวกยอร์เกนเซ่นเคลื่อนย้ายทองแบบถูกกฎหมาย เราจึงอยากได้ตัวของไซนัสมาทำหน้าที่ขโมยทองในครั้งนี้ นางเอกก็เลยรีบไปคุยกับพระเอก นางเอกบอกว่าตอนนี้ทีมของนายถูกจับแล้ว เรามีหลักฐานทุกอย่าง แต่เรามีทางออกให้ ทางออกนั้นก็คือให้มาช่วยงานของตำรวจ และงานในครั้งนี้คือการปล้นทองของพวกยอร์เกนเซ่น เพื่อที่จะหยุดทำข้อตกลงกับพวกเลวาธาน พระเอกกับทีมก็ตอบตกลง เพราะถ้าเขาทำงานนี้สำเร็จนะครับ เขาก็จะหลุดพ้นจากคดี และเขาก็ได้ใช้ชีวิตอิสระ นางเอกก็ได้เริ่มบอกแผนกับทีมของพระเอกอีก สิบเจ็ด วันหลังจากนี้เครื่องบินของยอร์เกนเซ่นจะทำการเคลื่อนย้ายทองคำไปยังซูริก ระหว่างการเดินทางทองคำจะต้องหายไป ทีมของพระเอกก็บอกว่าถ้าเป็นแบบนี้เราก็ต้องมีเครื่องบินซะก่อนนะ เพื่อที่พวกเราจะได้ย้ายทองคำมหาศาลนั้นได้ พระเอกก็เลยต้องไปหาเพื่อนเก่าของเขา เพื่อจะขอเช่าเครื่องบินเจ็ตในการทำภารกิจครั้งนี้ และแผนของเราต้องนำเครื่องบินของเราไปอยู่ใต้เครื่องบินลำนั้นเพื่อที่จะทำการแฮ็กสัญญาณ และคนขับเครื่องบินต้องเป็นคนของเราด้วย พอพวกเราแฮ็กได้ เราก็จะขับเครื่องบินออกจากรันเวย์ได้ พอลงจอดเราจะขนย้ายทองต่อโดยรถไฟ จากนั้นผู้บัญชาการก็อยากพบตัวพระเอก เขาบอกพระเอกว่าตอนนี้เรามีเวลาเหลือเพียงแค่สิบวันเท่านั้น พระเอกก็บอกว่าถ้าสิบวันมันไม่ทันแน่นอน ทีมของผมจะขอถอนตัว เพราะมันอันตรายเกินไป ผู้บัญชาการก็บอกว่าถ้าพวกแกไม่ทำ เราจะยึดข้อตกลงเรื่องการให้อิสระคืน และพวกนายก็จะถูกจับและพระเอกก็ได้กลับมาหาทีม เขาบอกว่าแผนการในครั้งนี้ถูกย่นระยะเวลาเหลือสิบวัน และมันอันตรายเกินไป เขาจะขอทำงานนี้เพียงคนเดียว แล้วคนในทีมก็บอกว่าถ้าเราไม่ร่วมมือกัน แล้วเราจะทำสำเร็จได้ยังไง และแล้วก็มาถึงวันที่ทองจะถูกเคลื่อนย้าย ทีมของพระเอกก็ได้อยู่บนเครื่องบินกันแล้วครบทุกคนนะครับ ยกเว้นลุค เพราะว่าเขาขอถอนตัว เขารู้สึกว่างานนี้มันไม่คุ้มค่ากับความเสี่ยงแต่ส่วนคาเมล่าก็ได้ standby รอบนเครื่องบินเจ็ตแล้วนะครับ มีซอนก็บอกว่าในเครื่องบินลำนี้มีคนของยอร์เกนเซ่นคอยเฝ้าดูทองอยู่ และแล้วก็ถึงเวลาเริ่มปฏิบัติการ นางเอกต้องนำเครื่องรบกวนสัญญาณไปไว้หน้าห้องเครื่อง เพราะมันจะได้รบกวนสัญญาณเครื่องบินของคาเมล่าในที่สุดเขาก็ทำทันเวลาแบบเฉียดฉิวนะครับ ในขณะนั้นคนขับเครื่องบินก็ได้ประกาศว่าตอนนี้เครื่องบินของเราจะลงจอดที่สถานีใกล้ที่สุดให้ทุกคนรัดเข็มขัดให้แน่น แม็กนัสก็ได้เริ่มปฏิบัติการปลดล็อกตู้เซฟ คนของยอร์เกนเซ่นเห็นท่าไม่ดีเลยจับพนักงานมาเป็นตัวประกัน และเดินไปหน้าห้องเครื่องเพื่อบอกให้กัปตันขับกลับไปทางสถานีเดิม พระเอกก็ได้เข้ามาขวางเอาไว้นะครับ และเขาก็ทำสำเร็จ พวกเขาก็รีบวิ่งมาดูแม็กนัสว่าแม็กนัสปลดล็อกเซฟสำเร็จไหม แต่ก็เจอคนของยอร์เกนเซ่นซะก่อน และพวกพระเอกก็โดนจับได้ ส่วนทองก็ยังอยู่ปกติ และเครื่องบินก็ได้ลงจอดที่ลานสำเร็จนะครับ ยอร์เกนเซ่นก็โทรมาหาลูกน้องของมัน บอกว่าให้พาพวกโจรกลับมาพร้อมกับทอง แล้วฉันจะจัดการพวกมันเอง และตอนนี้ทองก็ถูกขนย้ายขึ้นมาอยู่บนเครื่องบินเจ็ตของพระเอก โดยมีคนของยอร์เกนเซ่นคุมอยู่นะครับ คาเมล่าก็พยายามสลัดเกราะพรางของเครื่องบินออก เพื่อที่จะได้ให้ผู้บัญชาการเห็นเครื่องบินของเขาในเรดาร์ พอเรดาร์จับเครื่องบินของพระเอกได้ ผู้บัญชาการกลับสั่งให้นาโต้ยิงเครื่องบินของพระเอกให้ร่วงไปพร้อมกับทอง พวกนาโต้ต้องการยืนยันว่ามีพลเมืองอยู่ในเครื่องบินเจ็ตลำนั้นไหม ถ้าไม่มีการยืนยันก็จะทำการยิง เพราะทางผู้บัญชาการสั่งมานะครับ ในไม่ช้าเครื่องบินเจ็ตของพระเอกก็ได้ส่งสัญญาณว่ามีพลเรือนอยู่บนเครื่องบินนะครับ และเครื่องบินของนาโต้ก็ได้รับการยืนยันก็เลยถอนกำลังกลับไป ในที่สุดคนของยอร์เกนเซนก็ถูกพระเอกจัดการจนหมด และเครื่องบินของพระเอกก็ได้ลงจอดที่บ้านของยอร์เกนเซนนะครับ และทองก็ตกลงมาจากเครื่องบิน พระเอกก็บอกโค้ดลับกับมีซอนว่าให้เธอบันทึกภาพจากกล้องของเครื่องบินไว้ด้วยนะ แล้วสายของรีวันทานก็ไลน์มาบอกว่าในเนี้ยมีสายลับของตำรวจอยู่ด้วย และการเซ็นสัญญาทั้งหมดจะถูกยกเลิก ทางเราต้องขอถอนตัว ยอร์เกนเซนมันก็ไม่พอใจที่จะถูกยกเลิกสัญญา เขาก็เลยฆ่ารีเวทานนะครับ แล้วพวกตำรวจก็ได้มาคุมพื้นที่ไว้ ยอร์เกนเซนก็บอกตำรวจว่าคนพวกนี้มาบุกรุกบ้านของเขา เขาแค่ป้องกันตัวเท่านั้นเอง พระเอกก็ได้เปิดคลิปที่มีซอนบันทึกไว้ และคลิปที่บันทึกได้คือตอนที่ยอร์เกนเซนยิงรีเวทานพอดีนะครับ ตำรวจก็ได้จับตัวยอร์เกนเซนไปได้สำเร็จ และผู้บัญชาการก็ได้มาถึงสถานที่เกิดเหตุพอดี นางเอกก็เลยซัดเข้าไปที่หน้าของผู้บัญชาการหนึ่งที พร้อมกับขอลาออกจากการเป็นตำรวจ เพราะเขาคือคนที่สั่งให้นาโต้ยิงเครื่องบินของพระเอก และในหลายสัปดาห์ต่อมา พระเอกกับทีมได้มาที่ริมแม่น้ำพร้อมกับบอกนางเอกว่าเขาได้ขโมยทองส่วนหนึ่งมา และยังบอกอีกว่าลุคไม่ได้ถอนตัว แต่เขาแค่ทำหน้าที่นำทอง
ที่ถูกขโมยมาไว้ในที่ที่ปลอดภัย
และพระเอกกับทีมก็ได้ทองทั้งหมดนั้นมา และหนังก็ได้ตัดจบแต่เพียงเท่านี้นะครับ และถ้าชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด ซับสไครบ์ เพื่อเป็นกำลังใจให้ช่องของผมด้วยนะครับ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ